สวัสดีค่ะ ดูสิคะ อบ อบนะคะ อบ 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 อบนะคะ อบนะคะ กับข้าวนะคะ อบกับข้าวนะคะ อบเนื้อเปื่อยๆ นะคะ อบเนื้อนะคะ นี่นะคะ ใส่นะคะ นี่ก็ชีสเฟรนช์ฟรายนะคะ พี่น้องค่ะ อาหารเย็นของวันนี้นะคะ อาหารเย็นของวันนี้นะคะ ดูนะคะ วิธีทำกับข้าวของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็อบเนยชีสนะคะ กดนะคะ ก็อบนี้นะคะ รอให้เย็นๆ นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะคะ นะคะ นี่ก็อาศัยว่าจะเอาน้ำไปนั่นด้วยนะคะ เอาคล้ายๆ เหมือนทำเป็นน้ำซุปนะคะ ไปซดด้วยนะคะ ก็เหมือนก็ได้เหมือนวิตามินอีกทีอย่างหนึ่งนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ รอแป๊บหนึ่งเด้อ รอนิดแป๊บนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อาหารฝรั่งนะคะ แล้วอบเราก็จะเอาไปทำเป็นน้ำซุปซดได้นะคะ ใครแล้วก็ใส่ชุดคนอร์หรือใส่อะไรก็ได้นะคะ นี่เราก็มาทำตรงนี้นะคะ พี่น้องคะ เห็นไหมคะ อร่อยนะคะ อาหารถูกปากของพวกครอบครัวบ้านนะ แค่นี้เย็นนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เย็นนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อาหารเย็นนี้เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ ใส่ชีส ใส่เนย ใส่นมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นนะคะ อาหารนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหม ยังควันออกร้อนดุยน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 ุยเลย ยังควันออกเตาใหม่ๆ นะคะ เตาอบใหม่ๆ นะคะ ออกจากเตาอบใหม่ๆ นะคะ จากออกเตาอบใหม่ๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ดูนะคะ เราก็จะปิดเตาอบเด้อพี่น้องเด้อ เตาติดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ร้อนๆ นะคะ ร้อนๆ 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 นะคะ ร้อนๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ วิธีทำนะคะ ใส่ชีส ใส่นมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ปิดนะคะ